การพักผ่อนที่ดีไม่ได้มีแค่การนอน แต่คือการให้ร่างกายและจิตใจได้พักจากกิเลส พระพุทธเจ้าสอนวิธีการพักผ่อน สี่ แบบ ที่ทำให้คุณได้กำไรทั้งกายและใจ หนึ่ง พักผ่อนกาย ให้ร่างกายได้พักผ่อนอย่างเพียงพอ อโรคิยะปรมลาภา ความไม่มีโรคเป็นลาภอย่างยิ่ง จงดูแลสุขภาพให้ดี เพื่อใช้ร่างกายนี้เป็นฐานในการทำความดีต่อไป สอง พักผ่อนใจ คือการทำให้จิตใจสงบจากความกังวลและความคิดฟุ้งซ่าน ด้วยการฝึกสมาธิหรือการเจริญสติในชีวิตประจำวัน การหยุดคิดคือการพักผ่อนที่ดีที่สุด สาม พักผ่อนด้วยการทำบุญ คือการทำกิจกรรมที่ทำให้จิตใจอิ่มเอม เช่น การช่วยเหลือผู้อื่น การให้ทาน การรักษาศีล ความสุขที่ได้จากการทำดีคือ การพักผ่อนทางจิตวิญญาณที่ยั่งยืน และ สี่ พักผ่อนด้วย การนอนอย่างมีสติไสยญาติ ก่อนนอนจงพิจารณาความดีที่ทำมาทั้งวัน และตั้งจิตว่า ขอให้เราจงตื่นขึ้นมาพร้อมกับสติ การนอนแบบนี้คือการนอนที่ได้บุญอย่างแท้จริงครับ